วิปัสสีพุทธวงศ์ที่ 19 ว่าด้วยพระประวัติพระวิปัสสีพุทธเจ้า ในกัปต่อมาจากพระปุสสพุทธเจ้ามีพระสัมพุทธเจ้าผู้สูงสุดกว่าสรรพสัตว์ผู้มีพระปัญญาจักษุมีพระนามว่าวิปัสสีเสด็จอุบัติขึ้นในโลกพระองค์ทรงทำลายกระเปาะฟองไข่คืออวิชชาแล้วทรงบรรลุสัมโพธิญาณอันอุดม พระองค์เสด็จไปยังพระนครพันธุมดีเพื่อทรงประกาศพระธรรมจักร ทรงประกาศพระธรรมจักรให้เทวดาและมนุษย์ได้ตรัสรู้ธรรมาภิสมัยครั้งที่หนึ่งจะพึงกล่าวด้วยการนับไม่ได้ ทรงประกาศจตุราริยสัจในพระนครนั้น ธรรมาภิสมัยครั้งที่สองได้มีแก่สัตว์ 84,000 มนุษย์ 84,000 ออกบวชตามพระสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงแสดงธรรมแก่เขาผู้มาถึงอาราม พระชินเจ้าทรงตั้งอยู่ในเหตุโดยการตรัสด้วยอาการทั้งปวง แม้มนุษย์เหล่านั้นได้บรรลุธรรมอันประเสริฐเป็นธรรมาภิสมัยครั้งที่สาม พระวิปัสสีบรมศาสดาทรงมีการประชุมพระภิกษุขีณาสพผู้ปราศจากมลทินผู้มีจิตสงบระงับผู้คงที่3 ครั้ง ครั้งที่หนึ่งพระภิกษุขีณาสพมาประชุมกัน6 โกฏ 800,000 ครั้งที่สองภิกษุขีณาสพมาประชุมกัน 100,000 ครั้งที่สามภิกษุขีณาสพมาประชุมกัน 80,000 พระสัมพุทธเจ้าทรงรุ่งเรืองอย่างยิ่งในท่ามกลางหมู่พระภิกษุขีณาสพนั้น สมัยนั้นเราเป็นพระยานาคราชผู้มีฤทธิ์มากผู้มีบุญมากทรงความรุ่งเรืองมีนามชื่อว่าอตุละ ในการนั้นเราแวดล้อมด้วยนาคหลายโกฏเข้าไปเฝ้าพระสัมพุทธเจ้าผู้เป็นเชษฐบุรุษของโลกแล้วประโคมดนตรีทิพย์ถวาย ครั้นเข้าเฝ้าพระองค์ผู้เป็นนายกของโลกแล้วเรานิมนต์พระองค์แล้วได้ถวายตั่งทองอันวิจิตรด้วยแก้วมณีและแก้วมุกดา ประดับด้วยอาภรณ์ทั้งปวงแก่พระองค์ผู้เป็นพระธรรมราชา แม้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นประทับนั่งท่ามกลางสงฆ์แล้วก็ทรงพยากรณ์เราว่า ในกัปที่ 91 แต่กัปนี้ท่านผู้นี้จักได้เป็นพระพุทธเจ้าในโลก ผู้ยกมหาชนจากอกุศลขึ้นสู่เรือคือธรรมแล้วนำพามหาชนให้ข้ามพ้นจากโอฆกันดารในสังสารวัฏนี้ ดุจวีรชนนำพาหมู่ชนขึ้นสู่เรือแล้วพาข้ามแม่น้ำใหญ่ฉันนั้น เราได้ฟังพระพุทธพยากรณ์แม้นั้นแล้วยังจิตให้เลื่อมใสอย่างยิ่ง ได้อธิษฐานวัดในการบำเพ็ญบารมี10 ประการให้ยิ่งขึ้นไป ในพระนครชื่อว่าพันธุมดีพระบรมกษัตริย์พระนามว่าพันธุมะเป็นพระชนกของพระวิปัสสีบรมศาสดา พระนางพันธุมดีเป็นพระชนนี พระองค์ทรงครอบครองอาคารสถานอยู่ 8,000 ปี ทรงมีปราสาทอันประเสริฐ3ปราสาทชื่อว่านันทปราสาท สุนันทปราสาทและสิเรมาปราสาท ทรงมีพระสนมนารีกำนันใน 43,000 นาง ล้วนประดับประดาสวยงาม พระมเหสีพระนามว่าสุทัศนา พระราชโอรสพระนามว่าสมวัตขันธ์ พระองค์ทรงเห็นนิมิตสี่ประการจึงเสด็จออกผนวดด้วยราชรถพระที่นั่ง ทรงบำเพ็ญเพียรอยู่8 เดือนเต็ม พระวิปัสสีมหาวีระเจ้าผู้เป็นนายกของโลกอุดมกว่านรชน อันพรหมทูลอาราธนาแล้ว ทรงประกาศพระธรรมจักรณมฤคทายวัน ทรงมีพระคันธเถระและพระติสสนามเถระเป็นพระอัครสาวก พระเถระชื่อว่าอโศกะเป็นพระพุทธอุปถาก พระจันทาเถรีและพระจันทมิตาเถรีเป็นพระอัครสาวิกา ไม้โพธิพฤกษ์ของพระองค์เรียกกันว่าไม้แคฝอย ปุณพสุมิตตอุบาสกและนาคอุบาสกเป็นอัครอุปถาก สิริมาอุบาสิกาและอุตราอุบาสิกาเป็นอัครอุปถายิกา พระวิปัสสีสัมพุทธเจ้าผู้เป็นนายกของโลกสูง80 ศอก พระองค์มีพระรัศมีเปล่งปลั่งแผ่ไป7 โยชน์โดยรอบ ครั้งนั้นพระพุทธเจ้ามีพระชนมายุ 80,000 ปี พระองค์ทรงดำรงพระชนมายุอยู่เท่านั้น ทรงช่วยให้หมู่ชนข้ามพ้นจากวัฏสงสารได้เป็นอันมาก